แกงป่ารสร้อนแรงตามตำรับคนตราด ร้านข้าวแกงแสนตุ้งเจ๊มน กว่า 30 ปีร้านข้าวแกงแสนตุ้ง ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นในเมนูแกงป่า ที่ทำเอาหลายๆ คนติดใจ ด้วยความเผ็ดร้อนแรงของเครื่องแกง ที่ใช้พืชสมุนไพรของจังหวัดตราด ตามสูตรลับเฉพาะของทางร้าน ที่สืบทอดมาสู่ทายาทรุ่นที่ 3 ก็คือนางสาวปัทมาสกุลพาณิชย์ เจ้าของร้านข้าวแกงแสนตุ้ง
เริ่มต้นมาจากคุณยายค่ะ คุณยายเป็นคนเริ่มทำข้าวแกงแสนตุ้งมาก่อนค่ะ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยร้านอยู่ที่ตำบลแสนตุ้ง เป็นทางผ่านที่พวกพ่อค้าพลอยชอบผ่านนะคะ สมัยก่อนจะมีสัตว์ป่าเยอะ ต่อมาก็มีคนมากินมากขึ้นมากขึ้น พอจากรุ่นคุณยายก็มาเป็นรุ่นคุณแม่ที่ทำต่อเป็นเจนที่2ลูกค้าก็เป็นรุ่นคุณแม่นี่ก็เริ่ม มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้านเรามากขึ้น ก็จะเป็นลูกค้าก็น่าจะเป็นแบบอร่อยปากบอกปากต่อปากกันนะคะทำให้มีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ได้ไปขายที่เมืองทองโอท็อปเมืองทองนะคะทำให้เพิ่มสามารถเพิ่มชื่อเสียงขึ้นมาได้อีกเพิ่มค่ะลูกค้าก็เพิ่มมากขึ้นจากงานนั้นด้วยอะค่ะ ส่วนตัวปุ้ยเองค่ะเป็นรุ่นที่3ค่ะต่อจากคุณแม่อีกทีหนึ่งเพิ่งมารับช่วงได้ไม่นานค่ะทาง ปุ้ยเองเนี่ยเริ่มมาทำช่องทางออนไลน์มากขึ้นค่ะในการ ขายส่ง ต่างจังหวัด
อ๋อเป็นแกงเสร็จอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเราแพ็คใส่ถุงซีลค่ะแล้วก็ส่งทางต่างจังหวัดสั่งทางช่องทาง LINE Official หรือว่า Facebook ของร้านเราได้ค่ะ
ตั้งแต่รุ่นคุณยายมาสู่รุ่นคุณแม่ และจนมาถึงรุ่นของตนเอง โดยจุดเริ่มต้นของร้านข้าวแกงแสนตุ้ง มาจากคุณยาย เปิดร้านข้าวแกงให้กับพ่อค้าพลอยในสมัยนั้น ประกอบกับในพื้นที่มีสัตว์ป่าเยอะ เหมาะสำหรับการทำแกงป่า โดยเฉพาะสูตรพริกแกงที่เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านทำให้ลูกค้าพูดกันปากต่อปาก และเริ่มมารุ่นที่ 2 ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในจังหวัดตราดมากขึ้นและได้มีโอกาสไปจำหน่ายที่โอท็อปเมืองทอง และได้รับการตอบรับจากลูกค้าต่างจังหวัดเพิ่มมากขึ้น จนมีชื่อเสียงมาจนถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ทางร้านนั้นได้รับผลกระทบเช่นกัน นักท่องเที่ยวลดน้อยลง และก็ได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการจำหน่าย ให้เข้าถึงลูกค้ามากยิ่งขึ้น มีการจัดจำหน่ายผ่านช่องทางเพจ Facebook ของทางร้าน มีการแพ็คส่งของให้ลูกค้าปลายทางทั่วประเทศซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้าเช่นกัน โดยเฉพาะการส่งสินค้าข้ามจังหวัด ทางร้านยิ่งต้องรักษามาตรฐานของคุณภาพอาหาร เมื่อส่งถึงมือลูกค้า ซึ่งเมนูที่ลูกค้านิยมสั่งก็จะเป็นประเภทแกงป่า เช่นแกงกวาง แกงหมูป่า แกงไก่บ้าน และใส่วัตถุดิบหน่อสับปะรด สำหรับขั้นตอนการปรุงแกงป่าของทางร้านนั้น จะมีปริมาณและสัดส่วนที่นำมาปรุง ก็คือเนื้อสัตว์ 500 กรัม น้ำพริกแกงป่าแสนตุ้ง 200 กรัม มีหน่อสับปะรด 200 กรัม พริกหวาน 2 เม็ด มะเขือเปราะ 3 ลูก ใบมะกรูด 10 ใบ น้ำเปล่า 5 ช้อน น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ ส่วนวิธีทำนั้นใส่น้ำลงไปในกระทะพร้อมกับเนื้อสัตว์ และนำพริกแกงป่าแสนตุ้งใส่ลงไป ผัดจนเนื้อสัตว์เริ่มสุก ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาล และเกลือ ชิมรสตามความชอบ จากนั้นก็เติมน้ำเปล่าเล็กน้อย รอให้เดือด ใส่ผักที่เตรียมเอาไว้ทั้งหมด ผัดให้เข้ากันจนผักสุก ก็เป็นอันเสร็จแล้วก็ปิดไฟพร้อมเสิร์ฟ
เป็นสูตรของทางร้านนะคะคิดขึ้นมาเอง ก็จะใส่สมุนไพรพื้นบ้านเรานี่แหละค่ะ ใช่ค่ะเป็นพวกเล่วหอมอะไรที่แบบว่า ให้ความหอมให้ความเผ็ด อร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พริกแกงเรามีแบ่งขายค่ะแต่ว่าเราไม่ได้มีขายมากในจำนวนมากนะคะเพราะเราทำในจำนวนจำกัดอะค่ะสามารถแบ่งซื้อได้ค่ะแต่ว่าเราก็ขายถ้าอยากได้ก็มาซื้อทางหน้าร้านได้ค่ะ ขีดละ60ค่ะกิโลละ600 บาทค่ะลูกค้า ช่วงโควิดมีปริมาณลดลงค่ะเพราะว่าลูกค้าของเราเนี่ยหลักๆแบ่งเป็น2ส่วนนะคะคือลูกค้าของจังหวัดเองภายในจังหวัดเองกับลูกค้านักท่องเที่ยวค่ะหลังๆนี้ลูกค้าเราเนี่ยจะเน้นไปทางนักท่องเที่ยวซะเยอะค่ะ พอมีช่วงโควิด การท่องเที่ยวของเราซบเซาค่ะลูกค้าก็หายไปส่วนหนึ่งค่ะน่าจะประมาณ 40% ได้เลยค่ะค่ะเราจะบอกลูกค้าเสมอค่ะว่าให้ใช้ไฟแรงและไม่ต้องใส่น้ำมันค่ะแกงของเราลูกค้าจะชอบจะเข้าใจว่าใส่น้ำมันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำไมทำออกมาแล้วไม่เหมือนเรา เราก็จะบอกว่าแกงเราเนี่ยไม่ใส่น้ำมันนะคะใส่น้ำเปล่าเพราะว่าถ้าใส่น้ำมันก็จะกลายเป็นผัดเผ็ดทันทีอะค่ะเราเป็นแกงป่า แล้วก็ต้องเปิดไฟต้องใช้ไฟแรงค่ะ